เสร็จเรียบร้อยเตรียมส่งมอบครับผมสำหรับบ้านหลังนี้ สวัสดีครับ ผมบอมบ้านน็อคดาวน์ครับผมเดี๋ยววันนี้พามาดูบ้านบ้านแบบสองห้องนอนนะครับ ที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมส่งแล้ววันนี้นะครับมา จริงๆแล้วบ้านหลังนี้นะครับ เราผมพามาดูแล้วแหละตั้งแต่ตอนที่กำลังขึ้นโครงกำลังสร้างอยู่นะครับ มาวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเตรียมส่งมอบนะครับ แต่ก่อนที่จะส่งมอบเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ บ้านหลังนี้เผื่อมีใครสนใจอยากได้บ้านสไตล์นี้ทรงนี้นะครับผม ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านสองห้องนอนนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่อของบ้านอยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบลึกลงไปหกเมตร มีสองห้องนอนแล้วก็มีระเบียงด้านข้างกว้างๆแบบนี้เลยนะครับนี่ให้ตากล้องเดินตามมาดูรายละเอียดบ้านเลยนะครับ บ้านหลังนี้เป็นงานไม้จริงเลยนะครับ เป็นงานไม้เก่านะครับ เป็นงานไม้จริงเลยภายนอก เรากุเป็นไม้จริง งานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็ลงสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่กระจกใส่ไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมงานเราก็เตรียมส่งมอบเตรียมขนย้ายกันแล้วนะครับ วันนี้นี่โซนฝั่งนี้จะเป็นโซนห้องนอนนะครับ ดูงานไม้โอ้ไม้สวยๆเลยนะครับ ไม้สวยๆเลยสำหรับบ้านหลังนี้ แต่ว่าบ้านหลังนี้เราจะไปยกสูงนะครับ เราทำต่ำไว้เนาะเดี๋ยวเราไปต่อไปยกสูงกัน ก็เดี๋ยววันนี้ทีมงานเราจะเดินทางไปส่งมอบนะครับ นี่ก็พากันมากันครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือยกบ้านขึ้นในส่วนของรถเนาะนี่ฝั่งนี้จะเป็นโซนโซนฝั่งห้องนอนนะครับ ฝั่งห้องนอนฝั่งนี้ก็ โซนนี้จะมีสองห้องนอนนะครับนี่ ชายคาเรากุเป็นไม้จริงเลย แล้วก็หลังคาที่สำคัญบ้านหลังนี้หลังคาเราเป็นฉนวนความร้อนแบบ พี ยู โฟมหนาๆเลย ใครที่กลัวแบบเรื่อง ฝนตกแล้วเสียงดังหรือว่าบ้านร้อนนะ ฉนวนความร้อนพวกนี้หมดปัญหาเรื่องพวกนี้เลยนะครับนี่อันนี้เราทำให้จุกๆเลยสำหรับบ้านหลังนี้ เดินตามมาฝั่งนี้เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนตัวบ้านกันว่าบนตัวบ้านมีอะไรบ้างนะครับ โซนฝั่งนี้นะครับโซนฝั่งนี้จะเป็นโซนด้านหลังบ้านนะโซนด้านหลังบ้านจริงๆแล้วตรงนี้จะมีส่วนของแท่นบันไดนะครับ ฝั่งนี้จะมีแท่นบันไดขึ้นเนาะฝั่งนี้จริงๆแล้วใส่เป็นแท่นบันไดทีมงานเรายกขึ้นบ้านแล้วนะเตรียมส่งบ้านแล้วรถก็มาแล้ว เตรียมขนของขึ้นบ้านแล้ว เราจะไปยกสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรยี่สิบ สองเมตรห้าสิบเนาะประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับบ้านหลังนี้นี่ เดี๋ยวให้ตากล้องเดินตามขึ้นมาเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูบนตัวบ้านกันนะครับ เอขึ้นมาบนบ้านตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเนาะอันนี้เราขนขึ้นมาแยกออกมา แล้วก็ยกขึ้นมาไว้บนตรงชานบ้านแล้ว บ้านหลังนี้ก็จะมีเดินชานด้านข้างกว้างๆโล่งๆเลยนะครับ ขนาดตรงนี้อยู่ที่สองเมตรห้าสิบลึกลงไปหกเมตรเลย มีโซน นั่งเล่นมีม้านั่งด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้ตรง ชานฝั่งนี้เราก็กรุเป็นไม้จริงสวยๆเลยฝ้าเป็นฝ้าไม้จริง ติดตั้งระบบไฟเรียบร้อยนะครับผมนี่โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของม้านั่งนะครับ มาด้านหลังฝั่งนี้เป็นโซนม้านั่งอันนี้แท่นบันไดอะไรต่างๆ ทีมงานเราขนขึ้นมาบนบ้านแล้วเตรียมที่จะส่งลูกค้านะ มีม้านั่งเป็นรูปตัว L ฝั่งนี้บ้านหลังนี้จะมีสองห้องนอนนะครับ มีสองห้องนอนนี่เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนที่หนึ่งกัน อันนี้ระบบไฟติดแล้วมาห้องนอนที่หนึ่งกันเดินตามมาฝั่งนี้เลยอู้สวยงามมา เข้ามาดูห้องนอนที่หนึ่ง ขนาดห้องนอนนะครับโอ้ดูงานพื้นสวยๆเลย ภายในห้องนะครับ เรากุเป็นยิปซัมนะครับกุเป็นยิปซัมระบบไฟใส่ให้ครบเรียบร้อย ทำเป็นฝ้าหลุมแบบนี้สวยๆเลยนะครับโตดูสว่างสว่างเลย ก็ขนาดห้องอยู่ที่สามคูณสามเมตรนะครับ ระบบไฟติดให้ครบสายแอร์หย่อนให้เรียบร้อยนะครับ ทุกห้องเลยเนาะนี่ไปไปดูต่อ ถัดไปนะครับ ถัดมาฝั่งนี้ เลี้ยวออกมาฝั่งนี้ห้องที่สองอยู่ข้างกันเลยนะ ฝั่งนี้ห้องที่สองนี่อยู่ตรงนี้นี่ห้องที่สอง นี่ใส่กุญจงกุญแจล็อกให้เรียบร้อยนะลูกบิดให้เรียบร้อย ห้องที่สองก็ขนาดเท่ากันสามคูณสามเมตรนะครับ ติดระบบไฟทำฝ้าหลุมเหมือนกันนะครับนี่มีหน้าต่างระบายอากาศระบายแสงสองฝั่งเลย แล้วก็เบรกเกอร์ไฟติดให้ครบเรียบร้อยนะบ้านหลังนี้ใส่เบรกเกอร์ให้เรียบร้อย สายแอร์หย่อนไว้ให้ ครบหมดทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวไปยกสูงเนาะโอ้สวยงาม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับรายละเอียดบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวบ้านหลังนี้จะเอาไปยกสูงเนาะเราเดินทางไปที่อุดรวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่าเดี๋ยวอีก สองสาม วันบ้านหลังนี้น่าจะเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับไงฝากติดตามไว้ด้วยว่าถ้าเราไปส่งแล้วบ้านหลังนี้ติดตั้งยกสูงเสร็จเรียบร้อยจะออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับเผื่อมีใครสนใจนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วย หรือว่าถ้าใครอยากได้บ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้ทางร้านเราขายในราคา สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ by PSD ได้เลยนะครับ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า ได้เลยนะครับผมขอบพระคุณครับ